สวัสดีครับ วันนี้ต้อมพาเที่ยว อยากจะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งผมกล้ารับประกันเลยว่าเมื่อท่านไป
พอเราคันแบบ
จะต้องกลับมาอีกแน่นอนครับ
รำคาญเลย
นั่นคืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
กินเม็ดหนึ่ง
มีปะการังซึ่งสวยงาม
เม็ด สองเม็ดสองเม็ด
และมีสัตว์
เป็น
น้ำทะเลมากมายครับ ไม่ได้เปิดกันตลอดทั้งปีนะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์สามารถขึ้นเรือสปีดโบ๊ท ที่ท่าเรือคุระบุรี ลองติดต่อดูแถวหน้าบริเวณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติครับ จะมีบริษัททัวร์มากมาย ราคาก็ไม่แพงมากครับ รวมทั้งอาหารค่าเรือ และค่าไกด์นำเที่ยวรวมที่พัก ที่ผมเคยไป สามวันสองคืนอยู่ที่ ประมาณ ห้าพัน บาทครับ เสร็จสรรพเลยครับ